ยินดีต้อนรับสู่ Atomy World Success Show ตอนนี้ถึงเวลาที่จะสัมภาษณ์อะโทเมี่ยน พวกเราจะได้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ครั้งสุดท้ายที่เรามีโอกาสพบกับยูเรียนาและจูเลีย ซึ่งเป็น Atomy Lover ที่มีชื่อเสียง ขอให้โชคดีทั้งสองท่าน เช่นเดียวกับครั้งที่แล้ววันนี้เราได้พบกับกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงที่ได้เคยแสดงใน Atomy Video Choice ก่อนหน้านี้ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะรู้ว่าเป็นใคร ดังนั้นไปกันเลยค่ะ ทักทายแขกรับเชิญคนแรกของเราฟินิกซ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์ฟินิกซ์คุณทักทายกับชาวอะโทเมียนที่อยู่ทั่วโลกได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อฟินิกซ์จากประเทศมาเลเซียค่ะ ปัจจุบันเป็น Diamond Master กับ Atomy ขอบคุณ Atomy World Success Show มากที่มีฉันเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้
ฉันยินดีที่ได้พบคุณในวันนี้ คุณบอกหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้คุณมาจากไหนและอาศัยอยู่ที่ไหน
ดิฉันมาจากกัวลาลัมเปอร์ เป็นเมืองหลวงในมาเลเซียค่ะ ดิฉันเกิดและเติบโตที่นั่น
ว้าว กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย ฉันอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฐานะ Diamond Master
ดิฉันประกอบธุรกิจของครอบครัว เรามีกิจการขายเสื้อผ้า พวกเราอยู่ในธุรกิจเสื้อผ้าขายปลีก เช่นเสื้อผ้าและชุดปาร์ตี้สำหรับทั้งครอบครัว
โห ฟังดูน่าสนใจจังเลยนะคะ คุณเป็นส่วนหนึ่งของอะโตมี่มานานแค่ไหนแล้ว
นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก ดิฉันเชื่อว่าอะโตเมียนหลายคนอยากที่จะรู้ ดิฉันเป็นครอบครัวของอะโตมี่ตั้งแต่กันยายน สองพันสิบเจ็ด และนั่นก็นับเป็น สี่ ปีแล้ว
ว้าว สี่ปีเลยเหรอคะ และช่วงเวลานั้นคุณได้โพสต์เกี่ยวกับรูปแบบทั้งสี่ของการลอกมาร์ก เหมือนตอนนั้นคุณเคยโพสต์กับการลอกมาร์กสี่ท่า ทุกคนร้องว้าวกันหมดเลย มันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและพวกเขาอยากรู้ว่ามีไอเดียยังไง
ทุกอย่างเริ่มจากเมื่อดิฉันเห็นอะโตเมียนโพสต์เกี่ยวกับแผ่นมาร์กหน้าแบบลอกออกหลายๆประเภทบนโซเชียลมีเดีย โดยธรรมชาติในฐานะผู้บริโภค ดิฉันอยากเอามันมาลองเพื่อหาว่าชนิดไหนที่เหมาะกับผิวของดิฉัน
ว้าว วิดีโอนั้นมีคนชื่นชอบมากๆเลย และอะไรคือผลตอบรับที่คุณประทับใจที่สุดคะ
ขอบคุณมากค่ะ ผลตอบรับที่น่าประทับใจที่สุดจากสมาชิกหนึ่งเดียวที่ประสบความสำเร็จในการมีผิวที่กระชับและกระจ่างใสจากการลองใช้มาร์กเหล่านั้น
สิ่งที่คุณอยากจะบอกกับคนดูตอนนี้ล่ะคะ
แน่นอนค่ะ สำหรับผู้ชมทุกคนที่ดูวิดีโอของดิฉัน โปรดทราบว่าดิฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนและการตอบรับที่หลากหลาย และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นในวิดีโอล่าสุด ถ้าคุณเห็นดิฉันในวันนี้ ก็บอกด้วยว่ากำลังชมกันอยู่ที่ไหน ดิฉันจะตั้งตารอสิ่งนั้น
ว้าว น่ารักมากๆเลยค่ะ ฉันต้องบอกว่าฟินิกซ์ฉันมองคุณจากจอ ฉันบอกได้เลยว่าผิวของคุณสวยขนาดไหน และฉันต้องการรู้ว่าคุณมีเคล็ดลับอะไร
ฉันปลาบปลื้ม สำหรับดิฉัน ฉันไม่ได้เกิดมาแล้วมีผิวที่สวยโดยธรรมชาติ และฉันเป็นคนที่มีผิวผสมและแพ้ง่าย เพราะอย่างนั้นฉันอาจจะต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตามสภาพผิวของฉันเป็นครั้งคราว และเคล็ดลับของฉันคือการมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เหมาะกับทุกสภาพผิวในปัจจุบัน และฉันก็รู้ดีว่ามันไม่มีอะไรจะช่วยผิวฉันได้ ใครๆก็สามารถที่จะมีสุขภาพผิวที่ดีได้ เพียงแต่จะต้องพยายามและอดทน
ซึ่งดิฉันมองว่าไม่ค่อยมีใครทำ การใช้เวลานานความพยายามอย่างมากที่จะหาผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบ เลยอยากทราบว่าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทไหนนอกจาก Peel Off Mask บ้างคะ
โอเค นี่เป็นคำถามที่ยากมาก มันมีจำนวนมาก แต่มีสามอย่างที่ฉันจะแนะนำ น่าจะเป็นหลอดที่สมบูรณ์แบบสำหรับการซ่อมแซมผิวและเซลล์ผิวให้แข็งแรงใน สาม วินาที การให้ความชุ่มชื้นและยกกระชับในทันที รวมถึงพีลิ่งเจลเพื่อผลิตเซลล์อย่างอ่อนโยน
ฉันต้องบอกว่ามันน่าประทับใจที่คุณรีวิวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่คุณใช้ และฉันนึกไม่ออกเลยว่ากว่าที่ฉันจะใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้แล้วนำมารีวิวและโพสต์นานแค่ไหน ดังนั้นฉันจึงต้องการที่จะรู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเตรียมวิดีโอหนึ่งอัน
ใช่แน่นอน วิดีโอแรกที่ฉันถ่ายใช้เวลาหนึ่งเดือน และเมื่อค่อยๆชินกับมัน ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน สำหรับดิฉัน การบันทึกวิดีโอใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เวลาส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับการรวบรวมข้อมูล และนำเสนอขั้นตอนที่ลึกซึ้ง ความโฟลว์และการแก้ไข และพูดถึงเรื่องนั้น ดิฉันมีประสบการณ์ที่ดิฉันชอบจะมาแชร์ที่นี่ Atomy Peel Off Mask สี่รูปแบบที่เราจะพูดถึงก่อนหน้านี้ วิดีโอนั้นใช้เวลานานกว่าในการผลิต เนื่องจากไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณส่วนผสมที่ใช้ ดังนั้นดิฉันต้องทดลองกับพวกเขา และดิฉันใช้กาแฟอาราบิก้ากับแผ่นมาร์กแบบลอก ดิฉันเทส่วนหนึ่งเต็มและมีกลิ่นที่ดีมาก และสนุกไปกับขั้นตอนการทาบนผิว ดิฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยเมื่อเอามาร์กออก สิ่งที่เกิดขึ้นคือหน้าของดิฉันกลายเป็นสีน้ำตาลกาแฟ และกลิ่นของกาแฟก็ไม่หายไปจากหน้าดิฉัน ดังนั้นดิฉันจึงต้องล้างหน้าและลองใช้ปริมาณที่น้อยลงครั้งต่อไป และนั่นก็ค่อนข้างน่าประทับใจ โดยรวมแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกจริงๆ
แน่นอนว่าเป็นความทรงจำที่สนุกและน่าจะแชร์ให้ทุกคนรู้เช่นกัน แต่เมื่อพูดถึงทักษะการนำเสนอของคุณ คุณยังคงเป็น เอ็ม ซี ที่จัดสัมมนาภาษาอังกฤษระดับโลกด้วยใช่ไหมคะ ถ้าคุณลองนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุข พอจะเล่าได้ไหมคะ
ค่ะ พูดตามตรงมีหลายเหตุการณ์มากๆที่ทำให้ฉันมีความสุขมาก ทำไมนะเหรอ เพราะว่าดิฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เป็น เอ็ม ซี มันเป็นโอกาสสำหรับดิฉันที่จะมีส่วนร่วมและดิฉันก็สนุกกับมันมาก
นั่นเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้ยิน พวกเราต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณในอนาคตด้วย
ดิฉันต้องการให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับอะโตมี่มากขึ้น และต้องการที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับทุกคน
สิ่งสุดท้ายที่อยากจะถามคืออะโตมี่มีความหมายกับคุณอย่างไรคุณฟินิกซ์
ดิฉันชอบคำถามนี้มาก สำหรับดิฉัน อะโตมี่คือศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด และการเดินทางของอะโตมี่ก็เหมือนกับการผจญภัย เพื่อทำความรู้จักกับตัวเองให้ดีขึ้น มีความสามารถศักยภาพและเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด สิ่งสำคัญที่สุด คือความพยายามทั้งหมดที่คุณได้ทุ่มเทลงไป มันจะถูกสะสมและจะไม่มีทางสูญเปล่า ดังนั้น หากคุณไม่ได้ให้โอกาสตัวเองในการรู้จักอะโทมี่ และหากการเดินทางของอะโทมี่ได้เริ่มต้นขึ้น มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากอีกครั้งสำหรับการสัมภาษณ์คุณฟินิกซ์ยินดีที่ได้พบคุณนะคะ
ยินดีเช่นกันค่ะ ขอขอบคุณ เอ็ม ซี พูนิต้าที่สวยงามของเราสำหรับ session ที่ยอดเยี่ยมและทีม Atomy World Success Show และพบกันใหม่ค่ะ อะโทเมียน
เอาล่ะ และนั่นคือคุณฟินิกซ์ผู้ให้สัมภาษณ์คนแรกของเรา และตอนนี้เรากำลังจะพบกับผู้ให้สัมภาษณ์คนที่สอง ซึ่งเป็นคลังไอเดียที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ ยินดีต้อนรับคุณเซลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเซลลี่ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ในวันนี้ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากในวันนี้
สวัสดีค่ะคุณเซลลี่ ฉันยินดีมากที่พบกับคุณ คุณแนะนำตัวเองว่ามาจากไหนเลยได้ไหมคะ
ว้าว สวัสดีค่ะทุกๆคนที่กำลังดูอยู่ ทั้งพนักงานอะโตมี่หัวหน้าสมาชิกและหุ้นส่วนทางธุรกิจทุกคน
ยินดีที่ได้พบคุณคุณเซลลี่ พวกเราต้องการจะรู้มากขึ้นกว่านี้เกี่ยวกับคุณ คุณมาจากไหนและตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
โอเค คุณภูนิต้า ฉันมาจากประเทศที่เรียกว่าไข่มุกแห่งแร่ เพราะมันขึ้นชื่อมากในเรื่องของความสง่างามและความงามแบบออร์แกนิกของฟิลิปปินส์ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฉันอาศัยอยู่ในเมืองเกซอนที่อยู่สักแห่งในโซล และที่ทราบกันดีอยู่ว่ามีหนุ่มหล่อและสาวสวยมากมาย
ว้าว หนุ่มหล่อและสาวสวยเหรอคะ คุณด้วย คุณก็สวยมากคุณเซลลี่ แล้วคุณทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ฉันทำหน้าที่ภรรยาอย่างเต็มเวลาและคอยสนับสนุนสามีรวมถึงคุณแม่เพราะเธอนอนอยู่บนเตียงหลังจากเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบขั้นที่สาม แต่ในเวลาว่างฉันทำธุรกิจอะโทมี่และดูแลธุรกิจออนไลน์ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วย นอกจากนั้นฉันยังทำวิดีโอและอัปโหลด ใน YouTube Channel ของตัวเองด้วย
ว้าว เซลลี่คุณน่ายกย่องมากๆเลย ตอนนี้คุณมีหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมกัน ฉันไม่รู้เลยว่าคุณทำมันทั้งหมดได้ยังไง เราอยากรู้ว่าคุณเข้าร่วมครอบครัวอะโทมี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ฉันเข้าร่วมอะโทมี่ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันสิบหก ผ่านทางสปอนเซอร์ชาวเกาหลี คุณแบ็กกี้ บง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอะโทมี่เป็นระยะเวลา หก ปีแล้ว
ว้าว หก ปีกับอะโทมี่ ฉันเห็นวิดีโอเกี่ยวกับแปรงสีฟันและแป้งข้าวโพดและกาแฟ มันซับซ้อนมากคุณมีไอเดียยังไง
รู้ไหมคุณภูนิต้า มันเป็นความคิดแรกเริ่มของฉัน มีคนอัปโหลดลงใน เฟซบุ๊ก และฉันคิดว่ามันเป็นการนำเสนอที่ไม่ค่อยดีนัก ทั้งที่เป็นวิดีโอที่ดีมาก ฉันคิดว่าวิดีโอนั้นมันทรงพลัง ฉันเห็นถึงประสิทธิภาพของมัน ฉันสามารถโน้มน้าวพาร์ทเนอร์ และผู้ที่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงสีฟันมาเป็นผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันตื่นเต้นที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ และเพิ่มบางอย่างเข้าไป ฉันอัปโหลดไปยังช่อง YouTube ของฉัน และแชร์ให้กับผู้คนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นลูกค้าและพาร์ทเนอร์
แน่นอนค่ะ มันได้รับความนิยมอย่างมาก คุณคาดหวังไหมคะว่ามันจะแตกต่างจากแปรงอื่นๆยังไงคะ
ใช่ค่ะ ฉันคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ฉันมีความไว้ใจและมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่เป็นอย่างมาก และผลิตภัณฑ์อะโทมี่ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง คุณภูนิต้าในประเทศของฉัน ฉันมักจะแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ ดังนั้นฉันจึงจำเป็นต้องศึกษาเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของผลิตภัณฑ์อะโทมี่ เพราะสำหรับฉันความรู้คือพลัง และถ้าคุณรู้จริงๆว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร คุณสามารถโน้มน้าวใจผู้คนได้
คุณเซลลี่ ทำไมคุณถึงคิดว่าผลิตภัณฑ์อะโทมี่เป็นที่นิยมในหมู่คนทั่วโลกคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์อะโทมี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมาก เพราะไม่มีผลิตภัณฑ์และแบรนด์อื่นๆที่สามารถทำตามได้ คุณรู้ไหมว่าราคาของผลิตภัณฑ์นั้นถูกกว่า แต่มีคุณภาพแน่นอน พวกเขาใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการผลิตผลิตภัณฑ์ของเรา และจะมีที่ไหนในโลกที่สามารถทำให้สร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ได้ เราทุกคนเป็นผู้บริโภคมาตลอดชีวิต แต่คุณไม่สามารถหาบริษัทที่ก้าวไกลกว่าความพึงพอใจของลูกค้าได้ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่จึงมีชื่อเสียงไปทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศของฉัน
แน่นอนค่ะว่ามันมีคุณภาพที่ดีในราคาที่ถูกอย่างที่ไม่สามารถสู้ได้ คุณเซลลี่ได้รีวิวสินค้าต่างๆ รวมไปถึงแปรงสีฟันด้วยใช่ไหมคะ และฉันต้องการรู้ว่าคุณมุ่งเน้นอะไรในการเตรียมการรีวิวผลิตภัณฑ์พวกนั้นค่ะ
อือฮึขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ทุกครั้งที่ฉันทบทวนหรือเตรียมตัว ฉันจะดูที่ประสบการณ์ของฉัน และผลิตภัณฑ์นี้ให้คุณค่ากับฉันในฐานะลูกค้าได้อย่างไร ดังนั้นฉันยังศึกษาและทุกครั้งที่คุณดูวิดีโอของฉัน คุณสามารถที่จะเห็นแสงแฟลชบนจอ ส่วนประกอบของเนื้อหาผลิตภัณฑ์ โดยที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของฉันบนผลิตภัณฑ์
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ ฉันคิดว่าผู้ชมก็คิดอย่างนั้น เป็นคำถามที่ทุกคนอยากทราบชอบสินค้าตัวไหนของ Atomy มากที่สุดคะ
โอ้ นี่เป็นคำถามที่ยากที่สุดที่คุณถามฉันในวันนี้ คุณก็รู้ฉันชอบผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ทั้งหมด แต่เพื่อให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันชอบคือเฮโมฮิม เพราะมันช่วยให้แม่ของฉันหายดีในช่วงระยะเวลาที่สองของเธอ เธอดีขึ้นจากโรคหลอดเลือดสมองจริงๆ และเฮโมฮิมช่วยครอบครัวของฉันได้มากในช่วงเวลาที่ป่วย เพียงแค่ดื่มเฮโมฮิมก็จะไม่เป็นไร อันที่สองคือ The Flame และอันที่สามคือ Atomy Evening Care Set
อืมรอติดตามรีวิวได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันต้องการ หากคุณคือผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ โปรดกดติดตามช่องของฉัน เพราะฉันจะลงผลิตภัณฑ์อีกมากมาย และรีวิวผลิตภัณฑ์อะโทมี่ด้วยอย่างแน่นอน
ดีมากเลยค่ะ คุณเซลลี่ก่อนที่เราจะปล่อยคุณไป ฉันอยากรู้เป้าหมายในอนาคตของคุณค่ะ
อันที่จริง ฉันทำเป้าหมายของฉันสำเร็จแล้ว เพราะอะโทมี่สอนเราให้ใช้ชีวิตทั้งฉันและสามี สำหรับปีนี้พวกเราวางแผนจะเปิดเพจ เฟซบุ๊ก ดังนั้นเราสามารถอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับอะโทมี่ และในความเชี่ยวชาญของเรา พวกเราวางแผนที่จะเรียนรู้สำหรับชาลอนโรสมาสเตอร์ ในช่วงไตรมาสที่แล้วและไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ฉันกำลังโฟกัสตรงนั้นค่ะ
เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ แน่นอนขอให้คุณโชคดีกับความพยายามของคุณทั้ง Facebook และ YouTube รวมถึงวิดีโอทั้งหมดที่กำลังจะมาเช่นกัน สุดท้ายนี้ช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่า Atomy มีความหมายยังไงกับคุณ
ขอบคุณสำหรับคำถามคุณภูนิต้า อะโทมี่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อฉันและครอบครัว เรามีประสบการณ์และความรู้สึกขอบคุณจริงๆกับรายได้ในช่วงแพนเดมิก เพราะคุณรู้ว่าบางคนตกงานและคนในครอบครัวของฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น และพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา แต่เราขอบคุณพระเจ้าเราสามารถช่วยพวกเขาได้ในช่วงล็อกดาวน์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันที่เชิญฉันเข้าร่วมรายการ สำหรับใครที่เพิ่งเคยชมตอนนี้ยินดีต้อนรับนะคะ เรายินดีต้อนรับพวกคุณสู่อะโทมี่ หวังว่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้นะคะ นี่คือทั้งหมดและขอลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะคุณเซลลี่ แน่นอนว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้รับชมโดยเฉพาะฉันด้วย เราได้มีโอกาสพบฟินิกซ์และเซลลี่อีกครั้ง รอติดตามว่าจะเป็นใครในครั้งต่อไปนะคะ หากคุณต้องการเข้าร่วมการสัมภาษณ์อะโตเมียน ด้วยตนเองหรือต้องการแนะนำใครสักคนโปรดส่งคำแนะนำสั้นๆ และลิงก์ไปยังที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า